วันนี้แจ็คจะทำวุ้นกะทิหน้าฝอยทองครับวิธีทำง่ายๆทำใส่ถาด 8x8 นิ้วทำออกมาแล้ววุ้นไม่คายน้ำรสชาติอร่อยขั้นตอนแรกให้เราตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟนะครับใส่น้ำเปล่าลงไป300 มิลลิลิตรแล้วตามด้วยผงวุ้น1ช้อนโต๊ะคนให้ละลายเข้ากันแล้วแช่ทิ้งไว้เป็นเวลา10นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำเวลานำไปต้มผงวุ้นจะได้ละลายง่ายครับตอนนี้ครบ10นาทีแล้วนะครับจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางระหว่างต้มให้เราคนด้วยนะครับตอนนี้วุ้นเดือดและผงวุ้นละลายหมดแล้วให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป100 กรัมแล้วใส่เกลือป่นตามลงไป1/4 ช้อนชาคนให้น้ำตาลละลายแล้วใส่กะทิกล่องลงไป500 มิลลิลิตรใครจะใช้เป็นกะทิสดก็ได้นะครับแต่ถ้าสะดวกเนี่ยใช้กะทิกล่องใช้ได้เหมือนกันครับคนให้เข้ากันครับขั้นตอนนี้อย่าใช้ไฟแรงนะครับแจ็คจะไม่ต้มให้กะทิเดือดพล่านเอาแค่เดือดขอบหม้อก็พอเนี่ยครับให้สังเกตกะทิเดือดแค่ขอบหม้อแค่นี้นะครับปิดแก๊สแล้วยกลงได้เลยวันนี้แจ็คใช้เป็นถาดขนาด 8x8 นิ้วนะครับสูง1นิ้วครึ่งเทวุ้นกะทิชั้นแรกของเราลงไปได้เลยนะครับจะได้ครึ่งถาดพอดีหลังจากที่เราเทลงไปแล้วเนี่ยอย่าลืมช้อนฟองออกด้วยนะครับพอช้อนฟองออกเสร็จแล้วปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ครับรอให้วุ้นเซ็ตตัวทีนี้ทำวุ้นชั้นที่2ครับตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟใส่น้ำเปล่าลงไป800 มิลลิลิตรแล้วก็ใส่ผงวุ้นตามลงไป1ช้อนโต๊ะคนให้ละลายเข้ากันแล้วแช่ทิ้งไว้เป็นเวลา10นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำทำเหมือนชั้นแรกเลยนะครับพอแช่ผงวุ้นครบ10นาทีแล้วให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางระหว่างที่ต้มเนี่ยคอยคนด้วยนะครับ คนไปเรื่อยๆจนกว่าวุ้นจะละลายใช้เวลาต้มไม่นานครับประมาณ7นาทีผงวุ้นละลายหมดแล้วนะครับให้เราตักขึ้นมาเช็คแบบนี้พอไม่มีเม็ดทรายเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป200 กรัมแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายให้น้ำวุ้นมีสีใสก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับตอนนี้ทุกอย่างละลายหมดแล้วนะครับใช้ได้แล้วน้ำวุ้นใสมากๆให้เราปิดแก๊สยกลงไปเทได้เลยครับก่อนที่เราจะเทให้เช็ควุ้นชั้นแรกก่อนว่าใช้ได้หรือยังเนี่ยครับ นิ่มๆเด้งๆแบบนี้ใช้ได้แล้วก็ให้เราตักวุ้นใสร้อนๆเนี่ยใส่กระบวยแบบนี้นะครับราดลงไปค่อยๆนะครับอย่าเทแรงเพราะว่าวุ้นกะทิชั้นล่างของเราเนี่ยนิ่มมากถ้าเราเผลอเทลงไปแรงๆเนี่ยวุ้นชั้นล่างอาจทะลุได้ครับการที่ทำให้วุ้นชั้นล่างเนี่ยยังนิ่มๆอยู่แล้วเอาวุ้นร้อนๆมาเทราดลงไปเนี่ยดีมากๆเลยนะครับจะทำให้วุ้นทั้งสองชั้นเนี่ยไม่ลื่นหลุดออกจากกันเลยแจ็คเทวุ้นใส่ลงไปแค่ครึ่งเดียวนะครับแล้วก็นำฝอยทองมาใส่ฝอยทองที่ใช้เนี่ยใช้80 กรัมครับกระจายกระจายเกลี่ยๆให้ทั่วด้วยนะครับตอนนี้แจ็คใส่ฝอยทองลงไปทั้งหมดแล้วนะครับทีนี้ตักวุ้นใสร้อนๆราดลงไปอีกทีครับแจ็คจะราดลงไปให้เต็มถาดเลยนะครับสูตรที่แจ็คให้ในวันนี้พอดีถาด 8x8 นิ้วเต็มพอดีไม่เหลือทิ้งเลยครับหลังจากที่เราราดลงไปทั้งหมดแล้วก็เกลี่ยฝอยทองให้สวยงามนะครับใครจะนำไปเข้าตู้เย็นหรือวางทิ้งไว้แบบแจ็คก็ได้เดี๋ยวเราจะรอให้วุ้นเซ็ตตัวถ้าวางทิ้งไว้ด้านนอกแบบนี้อาจใช้เวลาถึง2ชั่วโมงถ้าเข้าตู้เย็นก็จะไวกว่าส่วนแจ็ควางด้านนอกแบบนี้แหละครับผ่านไป2ชั่วโมงวุ้นเซ็ตตัวแล้วนี่ครับสวยงามมากๆตัววุ้นไม่อ่อนไม่แข็งจนเกินไปกำลังพอดีเลยครับส่วนรสชาติก็หวานมันอร่อยตัววุ้นทั้งสองชั้นก็ไม่ลื่นหลุดออกจากกันนะครับสูตรนี้ทำง่ายทำน้อยรสชาติอร่อยสำหรับใครที่ยังทำวุ้นไม่เป็นลองเอาสูตรและวิธีทำของคลิปนี้ไปทำตามกันดูนะครับรับรองทำง่ายรสชาติอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนและวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ